สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เฟเฟจะพามารีวิวอะไรเอ่ย ให้ทายสิ จ้าเด ทุกคน โอรีโออูโน่มินิค่ะ เฟเฟซื้อมาจากที่เซเว่นนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ เดี๋ยววันนี้เฟเฟจะมารีวิวให้ดูนะคะ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้เขียนว่าพิเศษอูโน่มินินะคะ ในแพ็ค ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันดูนะคะ เฟเฟตื่นเต้น แกะผิดได้ค่ะ เฟเฟตื่นเต้นมากนะคะว่า ว่า นี่ เฟเฟ อู้ทุกคน อันใหญ่มาก แต่ละรสก็นี่นะทุกคนได้สามอันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นซองเหมือนปกติเลยนะคะ แล้วก็จะมีอูโน่ มินิด้วยค่ะ โอ้ยฮะ ว้าย ทุกคน ทุกคน อ๋อ มีกล่อง อ๋อเขาใส่มาอย่างนี้ค่ะ มันจิ๋วมาก ดูสิคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะดูด้านในกันค่ะ จิ๋วมากเลยค่ะ ดูสิคะด้านใน ก็ไพ่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะหนึ่งสองเรียงกันไปต่างๆเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่นะคะอุ้ยด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ มินิอูโน่มินิแบบน่ารักมากค่ะ ทุกคนก็อย่าไปซื้อกันนะคะ เดี๋ยวเฟเฟก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อืม อืม